นาฬิกาสะกดจิตเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกเขาเลยคิดว่าตัวเองเป็นเด็กผู้หญิง
แม่จะเป็นดาก้าแล้วต้องทำการบ้านให้เสร็จ สนีจะมีพลัง จึงหลับ
อืมนาฬิกาข้อมืออีกอันหนึ่งหายไปไหนเนี่ยโอ้โหของในห้องนี้ก็เยอะมากเลยอะดาก้าครับดาก้า
ครับ
ดาก้ามาช่วยพ่อหานาฬิกาเรือนหนึ่งหน่อยนาฬิกาข้อมืออ่ะ
โอเคครับ
มันอาจจะอยู่ในกล่องแถวๆเนี้ย พ่อเก็บไว้ตอนย้ายบ้านนะครับดาก้ามาช่วยหาหน่อยได้ไหม
โอเคครับ เฮ้ย พ่อครับ อันนี้วะครับ
เออไหนมาดูหน่อยสิ เอ๊ะดาก้า เอ๊ะตอนเด็กๆพ่อเคยเห็นถุงนี้นี่เฮ้ย แหวนหมาป่าดาก้า แล้วก็นาฬิกา
เท่สุดๆเลยครับ
ดูดิดาก้า
โอ้โห เท่สุดๆเลยครับ
นาฬิกาเนี่ยดาก้ามันไม่ใช่นาฬิกาธรรมดานะ มันเป็นนาฬิกาสะกดจิตนาฬิกาสะกดจิตสะกดจิตหมายถึงอะไรรู้ไหมตอนที่เราเอาให้คนดูอย่างเงี้ยแล้วแกว่งไปแกว่งมาไม่ถึงสิบครั้งเนี่ยเขาก็จะหลับตาตอนตื่นมาเนี่ยเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกเขาเลยคือเขาไม่รู้ตัวเขาทำอะไรดาก้าอันนี้ห้ามเล่นนะคุณปู่เนี่ยตอนเอากลับมาจากนอร์เวย์ตอนนั้นน่ะเขาเอาเนี่ยไปแอบจากพ่อไม่ให้พ่อเล่นตอนเด็กๆขอดูแหวนหมาป่าหน่อยดาก้า
ครับ นี่ครับ
อันเนี้ยมีอายุเป็นร้อยปีนะคือแหวนหมาป่าเนี่ยตอนที่ใช้เนี่ยดาก้าตอนคนถูกสะกดจิตอ่ะแล้วก็ให้ดูแหวนหมาป่าให้มองเนี่ยแล้วก็ดีดนิ้วเนี่ยเขาจะออกมาจากภวังค์ดาก้าไปเจอตรงไหนอ่ะ
ว้า ตรงนี้อะครับ
อืมดาก้าอย่าเอามาเล่นเข้าใจไหมมันเป็นนาฬิกาสะกดจิตนะ
โอ้โห พ่อตลกอีกแล้วครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับ
เนี่ยดาก้าถ้าเกิดดาก้าไม่เชื่อจะให้พ่อลองสะกดจิตดาก้าดูปะล่ะ
โหโอเค
ดาก้ามองนะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวดาก้าตอนที่พ่อบอกให้ดาก้าหลับตาเนี่ยดาก้าหลับตาเลยนะ
ครับ
หลับตา ตอนเปิดมาเนี่ย ดาก้าจะคิดว่าตัวเองเป็นเด็กผู้หญิง สิบขวบดาก้าอยากเป็นเด็กผู้หญิงนะดาก้าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กผู้หญิงสิบขวบ อ้าวดาก้าชื่อดาก้าปะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะ
ดาก้าตื่นได้แล้วครับ
อุ้ย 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 เรื่องใครครับ
ก็นี่ไงดาก้าพ่อบอกแล้วถ้าเกิดเอาเนี่ยไปเล่นน่ะดาก้าเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเป็นเด็กผู้หญิงเมื่อกี้ดาก้านั่งแต่งหน้าตัวเองเป็นชั่วโมงเลยแล้วเอาวิกที่ไหนมาใส่เนี่ยลูก จำได้เปล่า
ผมไม่รู้อะครับ
นี่ไงพ่อบอกแล้วเนี่ยไอ้นี่อันตรายมากคราวนี้ดาก้าเชื่อยัง
เชื่อนะครับโอเคครับ
เออเมื่อกี้ดาก้าบอกให้พ่อไปซื้อกระโปรงให้ด้วย จริงดาก้าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กผู้หญิงถอดแล้ว แล้วใครไปทาลิปสติกให้เนี่ย
ผมไม่รู้อะครับ
ดาก้าอย่าเอาไปเล่นนะพ่อจะเอาไปซ่อนแล้วดาก้าเนี่ย ห้ามเอาออกมาเล่นอีกเลยเดี๋ยวจะล็อกไว้ในนี้ก่อนดีกว่า
โอเคครับ
ล็อก ตกลงดาก้าเป็นเด็กผู้ชายผู้หญิงตอนเนี้ย
ผู้หญิงผู้นั้นครับผมเป็นผู้ชายครับ
โอเคดาก้าอย่าเอานาฬิกานี้ไปเล่นอีกนะสัญญานะ
ครับ
โอเคไปทำงานละ
ไม่น่าเชื่อเลยอะนาฬิกานั้นมันสะกดจิตได้จริงๆเหรอ สนุกแล้วงานนี้ ขอบคุณนะคะผมขอยืมหน่อย ว่าไงครับตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่อะครับ
แม่จะทำงานนิดนึงลูก
อ๋อโอเคครับ พอดีว่าผมหิวแล้วอะครับ
หิวอีกแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
แล้วนี่ไปเอาอะไรมาใส่เนี่ย
อ๋อ ก็เป็นของเล่นครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรให้ทานนะครับ
โอเคครับแล้ววันนี้เรากินอะไรอะครับ
เซอร์ไพรส์
โอเค ว้าวของโปรดของผมเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกของดาก้าจานนี้ของแม่จานนี้นะเอ้าดาก้าต้องทานสลัดแล้วก็เดี๋ยวมีข้าวกับผัดผักบุ้ง อันนี้พ่อเขาซื้อให้เมื่อตอนกลางวันดาก้าทานไปแล้วนี่นี่ของแม่
ผมยังไม่
อืม อืม
ลูกไม่ต้องกินผักหรอครับ
น่ากินไปแล้ว
ผมอยากกินอันนี้ครับแม่ โอเคครับอย่างนี้ก็ได้ แม่ครับ มองดีๆนะคะของเล่นของผม เดี๋ยวกินเสร็จไปซื้อไก่ทอดนะคะ
อ่าเอาไก่หนึ่งถังค่ะมีชุดเล็กกับชุดใหญ่เหรอคะ
เอาใหญ่ที่สุดเลยครับ
สิบห้าชิ้นเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
เฮ้ยดาก้า
หืม
ดาก้าไปเอาไก่ถังใหญ่มาจากไหนอะลูก
ก็ผมซื้ออะครับ อืม
เอ๊ะเมื่อกี้แม่เตรียมสลัดไว้ให้นี่
งั้นผมขอกินอันนี้ก็แล้วกันครับอืม
ถังมันเริ่มเลยอะลูก
ครับ
เดี๋ยวแม่แวะซื้อของแป๊บนึงนะเพราะว่าผงซักฟอกหมดเพราะว่าผงซักฟอกหมดลูก
แม่ครับ ครับน้ำผมมันเกือบจะหมดแล้วอะครับผมขอไปซื้ออีกได้ไหมครับ
อ่าได้ได้เดี๋ยวแวะซื้อน้ำเลยปะครับ
โอ้โห ได้มาเยอะเลย ไปเล่นเกมดีกว่า
เอ๊ะเย็นแล้วเนี่ยดาก้าทำกันบ้านยัง
One hour later.
ยังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
อ๋อเออก็พอดีวันนี้มันกันมันเยอะครับ
เหรอไหนดูซิเขียนอะไรอ่ะ
ไม่มีนะครับ
เอ่อเหลืออีกเยอะไหม
ก็เยอะอยู่อะครับ
เหรอแล้วทำไงดีงั้นเดี๋ยวดาก้ารีบทำแล้วก็ไปอาบน้ำนอนนะ
โอเคครับ
เออโอเคไหม
เอ้ยแม่ครับเดี๋ยวก่อนครับ ผมมีอะไรให้แม่ดูครับ
อะไรอะลูก
ของเล่นของผมครับ ดูนะครับ เท่มากๆเลยนะครับของเล่นใหม่
อะไรอะ
เท่นะครับ ของเล่นผมนะ
อืม
มองดีๆนะครับ โอเคครับหลับตาครับนี่ตอนแม่เปิดตามานะครับแม่จะเป็นดาก้าแล้วต้องทำกันบ้านให้เสร็จ โอเคนะครับเปิดตาครับ โอเคนะครับก่อนก่อนแล้วก็ต้องทำเลขนะครับ แล้ววิทย์แล้วต้องเขียนภาษาอังกฤษนะครับ เขียนภาษาอังกฤษเรื่องกรุงเทพครับ แล้วนี่เลขใช่ไหมครับต้องทำสี่สิบถึงหน้า หกสิบห้านะครับ วิทย์นะครับถึงหน้านี้ ทำถึงหน้านี้โอเค โอเคครับดาก้าโชคดีนะครับ เฮ้ย แต่ไม่ต้องเขียนลายมือสวยมากนะครับ โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ไปนอนดีกว่าฝันดีนะครับแม่
โอ้ยการบ้านเยอะเสร็จเรื่องหนึ่งละ นี่น้ำนี่ ตรวจการบ้านเด็กๆดีกว่า เอ๊ะ นี่ของดาก้านี่ ทำไมทำผิดหมดเลยอ่ะ ลายมือก็ไม่เหมือนดาก้าด้วยอ่ะ ให้ใครทำให้แน่ๆเลย ต้องโทรฟ้องคุณแม่ซะละ
ใครโทรมา ครูโฟม
ฮะแล้วเขาโทรมาทำไมอะครับ
แม่รับสายก่อน สวัสดีค่ะครูโฟม
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ดาก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ดาก้าค่ะ
คือว่าครูเนี่ยตรวจการบ้านของดาก้าอยู่ค่ะ ไม่ตั้งใจทำเลย ทำผิดทุกข้อ
หรอทำการบ้านผิดหมดเลยเหรอคะ
แล้วก็ทำผิดทุกวิชาด้วย วิทย์คณิตอังกฤษ
ทุกวิชาด้วย วิทย์คณิตอังกฤษ
อีกอย่างนะคะ ลายมือเนี่ยไม่เหมือนดาก้าเลยสักนิด ไม่รู้ว่าให้ใครทำให้หรือเปล่า ฝากคุณแม่ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ขอบคุณที่โทรมาบอกนะคะได้ได้เดี๋ยวยังไงจะคุยกับดาก้านะคะ
ขอบคุณมากค่ะ อะไรกันน่ะ เราก็ตั้งใจสอนนี่นา ถึงแม้จะมีแอบกินขนมบ้างนิดนิดนิดหนึ่งอะไรกันไม่รู้
เนี่ยครูโฟมบอกดาก้าไม่ตั้งใจทำการบ้านเลยอ่ะ มันจะเป็นไปได้ไงผิดทุกข้อเลยทั้งวิทย์คณิตภาษาอังกฤษก็เขียนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอาก็ก็แม่เป็นคนทำอะครับ
แม่จะไปทำการบ้านดาก้าได้ไงโอ้ยการบ้านเยอะเสร็จเรื่องนี้ การบ้านง่ายๆทำไมทำผิดแปลว่าเราไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วนะครูโฟมบอกว่าเดี๋ยวจะให้มาอีกหลายวิชาเลยแล้วก็ที่ทำผิดให้มาทำใหม่หมดเลยด้วยนะเดี๋ยวดาก้ารีบไป ตั้งใจเรียนอาบน้ำอ่านหนังสือเข้านอนไปไปแม่ก็จะต้องรีบทำงานแล้วลูก
โอ้ ครับ เฮ้ยวันนี้เป็นกับสอนนี่จะมาเล่นที่บ้านแล้วเหรอ Yes yes อาตื่นเช้าแล้วเข้ามานั่งมากองวันนี้ผมจะมาบอกกับผู้ชมฟัง ว่าแต่ เราจะเล่นอะไรดีอ่ะ อ๋ออะรู้แล้วเล่นเกม Xbox ดีกว่าวันนี้ แล้ว อ๋อ เล่นปิงปองดีกว่า มีครบหกลูกด้วย พร้อมเลย มาลองเล่นปิงปองดีกว่า ฮันแน่ลูกดีแรกมาลองเล่นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสิบ ว้าว
โอ้ยเหนื่อย
มีอะไรเล่นอีกไหมนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ย นี่เป็นอะไรคะสะกดจิตนี่นา งานนี้สนุกแน่
เดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
ดี
ขอน้ำหน่อย ฮะขอน้ำหน่อยมาถึงขอน้ำเลยเหรอ
ก็ปวดฉี่อะ
อ๋อ ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นไปไป
ปิดประตูด้วยซันนี่
ไปเล่นกันไปเล่นกัน
เฮ้ยแล้วบ้านนายมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะ
อืมเราก็มีอันนี้นะ
คืออะไรอ่ะ
ก็ที่ตีปิงปองไงเล่นปิงปองตึ๊กตึ๊ก
อ๋อคิดว่าจะพาไปฉาบปูน
อ้าวไม่ใช่แล้วเราจะพานายมาตีปิงปองปุ้งปุ้ง อันหนึ่งสองสามสี่ โอ้ อืมก็หนุกอยู่นะ
แล้วในบ้านนี้มีอะไรให้เล่นดีกว่านี้ไหมอ่ะ
เอ้านี่ก็น่าจะดีที่สุดแล้วอะในบ้านเราอะ
งั้นเรากลับก่อนนะ
เอาไม่อยากอยากเล่นอยากเล่นอ่ะนายรู้ปะว่านี่คืออะไร
เด็กปหนึ่งยังรู้เลย
เฮ้ยนี่นายรู้เหรอ
ก็ นาฬิกานาฬิกานาฬิกาไง
เออ แต่นี่ไม่ได้เป็นนาฬิกาธรรมดานะนี่เป็นนาฬิกาสะกดจิต สะกดจิต ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อหรอก
มาตามมาตามมาไม่เชื่อก็มาดิมาดิมาดิมา
อะไรวะนาฬิกาสะกดจิต
มาดิ เฮ้ยซันนี่ มองนี่นะครับมองดีๆนะซันนี่ ซันนี่เป็นไก่ ซันนี่เป็นไก่ ซันนี่เป็นไก่
ทำไมซันนี่เป็นไก่จริงอ่ะ
ก็บอกแล้วเนี่ยเป็นนาฬิกาสะกดจิต
เฮ้ยดูดิน่าจะหิวนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย แล้วจะทำให้เขากลับมาเหมือนเดิมได้ไงอ่ะ
อืมง่ายๆอ่ะดูนะ
ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้
อืม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อืมซันนี่มาเล่นกัน
มา
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยแต่บ้านนายมันก็มีเกมนี่เล่นกันไหม
เออ อืมแต่เราไม่จอยแค่สองอันนะ นี่แล้วก็นี่
ไม่เห็นจะยากเลย เนี่ยเราก็เล่นกันสองคนแล้วก็ให้ซันนี่ก็รอก่อนรอพี่ตายก่อนค่อยมาเล่น
ก็ได้เดี๋ยวเราเล่นเป็นปองรอ
เอ๊
อุ้ยเออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราใช้พลังเขียวนะ
เฮ้ยชนะ
โอ้
เมื่อไหร่จะถึงตาเราสักที
โคตรมันอ่ะเดี๋ยวมาเล่นบ่อยๆนะ
อืมน่าดิมาทุกคนได้เลย
เมื่อไหร่จะตาย
เออคนสุดท้ายนะไปเลยปะ อุ้ย โอ้ซันนี่ตายเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่เกี่ยว ซันนี่เป็นคนฆ่าพี่อ่ะพี่ต้องตายเองอันนี้พี่ต้องเล่นใหม่
ก็มาดิครับ เฮ้ยเราหิวอ่ะ
หึหิวเหรอแล้วก็หิวอ่ะไปหาอะไรกินกันไหม
ผมก็หิว
หึเปลี่ยนใจนะไม่ไปดีกว่า ไอ้หยอกเล่นไปไปไปกันไป
ไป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 
ไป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 
หลายทีแล้วนะวันเนี้ย
เออแล้วซันนี่ไปไหนอ่ะไปซื้อขนมนานจัง
ปกติมันชอบของแปลก อืม
พี่ครับมีขนมข้าวโพดอบกรอบไหมครับ
อ๋อมีอยู่หน้าร้านเหลืออยู่อันนึงพอดีเลย
ขอบคุณครับ อ้าวนี่ไง ขอโทษครับ
อะไรของเขา ลืม ลืมจ่ายตังค์
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ อ้าวซันนี่ ซันนี่
ซันนี่
ซันนี่ไปไหนอะ อ้าว ไปตั้งนานทำไมไม่ได้ขนมอ่ะ
ก็ขนมที่ผมอยากได้โดนแย่งไปแล้วครับ
เอ้าแล้วใครแย่งอ่ะ
พี่กรณ์ครับ นั่นไงถือขนมที่ผมอยากได้ด้วย อ้าวผิดคน อ๋อนั่นไง คราวนี้ไม่ผิดคนแน่นอน
อืมอยากได้ขนมเหรอเข้ามาเอาดิ
นี่กรแย่งขนมนายใช่ไหม
ใช่
แล้วนายอยากเอาคืนไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราช่วยเองนะ
จะช่วยยังไงอ่ะ
แน่
อ๋อ
เสร็จแน่ นี่อ่ะเป็นนาฬิกาสะกดจิตเราจะสะกดจิตให้นายมีพลังนะจะได้ไปสู้กรได้
ว้าวสุดยอดเลยอะ
จัดไป
ซันนี่จะมีพลัง ซันนี่จะมีพลัง ซันนี่จะมีพลัง
แข็งแกร่ง
อ้าว ไม่เอาเหรอขนม
อุ้ยลืมลืม
แรงมันเยอะ เฮ้ย อ๋ออ๋อ อะ อะไรเนี่ยไปเอาแรงมาจากไหน
ก็คนมันเก่งอะ ขนมเนี้ยขอนะ
ฝันไปเถอะ นี่นี่แน่จริงก็มาเอาสิแน่จริงก็มาเอาแย่งให้ได้สิแย่งให้ได้
เอามา
นี่ไว้ตัวกระปี๊บแค่นี้ ตัวเล็กนิดเดียวแย่งไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งไม่ได้ โอ้
อ่อน
โอ้
เฮ้ยเรามาเล่นสเก็ตบอร์ดกันไหม
อืมได้แต่ประเดี๋ยวว่าเราแค่มีบอร์ดสองบอร์ดอะแล้วมันมีสามคนอะ
ก็นี่ไงเล่นกันสองคนให้ซันนี่นั่งรอก่อน
เอ้าผมต้องอดเล่นอีกแล้ว
โอ้ได้ได้ได้ อ่ะงั้นเรามาอันน้อยออกกันไหมใครออกก็ไม่ได้เล่น
เออ
โอเค
มาเอาหน่อยออก
ออก อ่างั้นเรามาเล่นกันไปไปไป
อย่างนี้ต้องเอาคืน จงหลับ จึงหลับ จึงหลับ แล้วทำไมยังไม่หยุดอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน เฮ้ยดิดเนี่ย ดิดยังไงกันเนี่ยโอ้ อร่อยจังเลย
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ แล้วขนมฉันหายไปไหนอ่ะ ยิ่งซื้อยากๆอยู่ด้วย
เฮ้ย ขนม ยังเหลืออีกด้วย คงไม่ตายหรอก
เฮ้ย
พี่กวน
เด็กนั่นนี่
ช่วยแล้วนาฬิกานาฬิกา
หานี่อยู่เหรอ
ตอนที่เราเอาให้คนดูอย่างเงี้ยแล้วก็แกว่งไปแกว่งงาแกว่งไปแกว่งงาแกว่งไปแกว่งงาเฮ้ย
What do I do? Just just wake up?
ตาก่อนให้ดาก้านั่งหลับตาเฉยๆอยู่อย่างเดียวใช่ป่ะ
ทำสวยไง
อ๋อโอเคอ๋อโอเค
What happened?
ดาก้าดาก้ากดจิต
So so while, while it's closed, my while my while my eyes are closed. โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย มันจะกดจิตจิตขอโทษครับ
เนี่ยแล้วก็อย่าไปเล่นนะเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อจะเอาไปซ่อน
โอเคนะครับ ก่อนก่อนมันก็ต้องทำเลขอ้าวโอเคสองโอเคครับ What do I do again? แม่ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
มองนะครับ มองนะครับอีกนิดนึงเอกโอเคปิดตาครับ
เมื่อกี้ว่าแรงไปใช่ไหมพี่รู้แล้ว
อ๋อคิดว่าจะพาไปฉากปูน
ขอนั่งเงือบก่อนนั่งเงือบหนึ่งวิแล้วก็ อันนี้เป็นไก่สามรอบ
อ่าซันนี่เป็นไก่สามรอบ
ไม่ใช่
ซันนี่เป็นไก่
แล้วเราจะทำให้มันกลับมาเป็นคนได้ไง แล้วทำ
อ๋อ ง่ายๆดูนะ ง่ายๆอ่ะดูนะ
เรื่องจริงเรามีจอยแค่อันเดียวเนาะ
ใช่แต่เราอยากจะสร้างเพิ่มเราก็สร้าง
เราทำได้ทุกอย่าง
อุ้ย อุ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ
ก่อนแย่งขนมนายใช่ไหม
เย้ดากะ
เราจะสะกดจิตให้นายพลังพลัง สนีจะมีพลัง สนีจะมีพลัง
Action
แข็งแกร่งโอ้
ฝันไปเถอะ สะดุดขา สภาพหยุดไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
อย่างนี้ต้องเอา
แข็งแกร่ง
Action
หานี่อยู่เหรอ หานี่อยู่เหรอ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย